แรงเลยนะต้น
ปึ๊บ ไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนั่งไม่
ตากูแล้วตากูแล้วเฮ้ยตากูตากู
เฮ้ยหยุดก่อนหยุดก่อน เฮ้ยยังไม่เสร็จเลย
ตากู เด็ดดัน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 
มาดันดัน ตาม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  ตบมือตบมือ
ตากูตากู
เฮ้ยตามกูดิ
หลบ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 
เอาหลบหลบ
อยากเล่นแบบต้นตะเกียแบบนายตะเกีย
จับไม่โดน
พรุ่งนี้ไม่ส่งร้องเลยเนี่ย
สวยมาก
ร้องนี่โอ้โห
ต้นส่งพรุ่งนี้ค่าไหนเนี่ย
ไม่แน่ใจ
ให้มา
เฮ้ยขอก่อนดิ
เออมึงเอากลับไปทำบ้านเถอะว่าอยู่นี่ตายกูขอพาทิตย์ด้วย ปึ้ม
ต้นต้น
ฮะ อะไร
เดี๋ยวก่อนดิ มึงมึงอ่ะ
อะไร
มึงเอากลับไปทำเมฆกับมึงเอากลับไปทำเมฆได้ไหมคือเอาง่ายๆอ่ะเดี๋ยวสัตว์อ่ะแยกกันทำแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาแปะแต่มึงกลับไปทำที่เหลือมันมีเมฆใช่ปะล่ะ
เมฆอย่างเดียว
แล้วก็เขียนชื่อ
เฮ้ยจอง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 
ล้อปีละ
ไอ้ล้อยังฟรีอยู่
กูเองกูเอง
ค่อยค่อยค่อย
ค่อยอ่ะไม่มันเด็
ยาวแล้ว ตามไว้ตามไว้ปล่อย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  ต้นเอาบ้างต้น ขอบ้างขอบ้าง
แรงกว่านี้อีกเนี่ย
ตายตายตาย ตายตาเลือกตาเลือก โอเค จริง
เป็นเหี้ยอะไรวะ
ยิ้มยิ้ม
ตกใจ
กูเองไอ้เหี้ยนี่กูเอง
เฮ้ยยุงมันเยอะไปเร็วๆไม่ไหวแล้ว
โอ้ my my god
เฮ้ยถ่ายไป
ไอ้โบยอย่าเพิ่งเล่นเอามาแบบนี้
ตากู บ๊ายบาย
เยี่ยมมาอยากเล่นด้วยมาอยากเล่นด้วย
ไปบันไดนู้นสามขั้น
มาได้ อุ้ยตกใจ ตรงนี้นะลองนี้นะ
ลงมาฝั่งนี้ ตัวนึง ทำไรบ้านสี เฮ้ยเอาเอาไปเอาไปสองมึงเอาหอยไปหนึ่งงั้นมึงจะเอากุ้งหรือปลา
บ้านกูไม่มีสี
เอาเหรอ
สีหาย
สีหายขวน
ไม่มี
ต้นมึงมีสีเอาบ้านมึง
มีเยอะแยะ
เอาไปไหนได้ไหมหนักไหนนะงาน
ได้
เอาเอาตัวไหน
แต่เขาระบายไม่สวยอะเอา
เออ
เอาตัวปลาระบายง่ายสุด
เอาสวย
เฮ้ยไปไปกลับบ้านกลับบ้าน
บ๊ายบาย
เอ้ย
สีใคร ใครเล่นออกมาดิ สีใครครับผม
ดูลายดูลายเอาลายมาดูลาย
กระดาษใคร
ตูดใครเนี่ยเอ้ยนี่ตูดใครอ่ะ
เออว่า เออว่า
ตูดใครอ่ะ
ใครอ่ะ
ตูดใครคุณคุณกระเป๋าโอ้โห อาร์ต เอ้ยเอาลงเฟซนะ
ลงเลย
bye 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 ทุกคน bye bye ด้วย
บูบู
bye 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 bye.